สวัสดีครับพวกรถบ้านเดชอุดมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีรถบ้านสวยๆมานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ อ่า NISSAN NAVARA NP สามร้อยนะครับผม อ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า อี นะครับผมปี สองพันสิบสี่จดสองพันสิบหก นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมอ่าสีสันของตัวรถนะครับผมอ่าสีรอบคันนะครับผมสวยเดิมบางนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม อ่าดูสี อ่ารอบคันนะครับผมอ่าเป็นตัวยกสูงนะครับผมเป็นตัวแคลิเบิลนะครับผมตัวนี้ ตัวยกสูงแท้โรงงานนะครับผม อ่าดูท้ายรถนะครับผมมีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสีรอบคันนะครับผมสวยๆนะครับผมอ่าสีตัวรถนะครับผมเป็นสีน้ำตาลนะครับผมนี่สีรอบคันสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม อ่ารายละเอียดของตัวรถนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุดนะครับผม ส่วนเล่มเอกสารนะครับผมอ่าตรงเล่มตรงทะเบียนนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงปีห้าเก้านะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าส่วนรายละเอียดต่างๆของตัวรถเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละจุดกันนะครับผม เรามาไล่ดูที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับผมส่วนไฟหน้านะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับเป็นตัวท็อปของเขานะครับตัวนี้นะครับผม อ่าเป็นตัวท็อป แอล อี ดี นะครับเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับผมเดิมๆนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมชุบโครเมียมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่ากระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับผมสวยๆนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัว NISSAN NAVARA NP สามร้อยนะครับผมกระจังหน้าสวยๆกันชนหน้าฝากระโปรงนะครับผมไม่มีแตกไม่มียุบนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับผมอ่าสวยๆจากโรงงานนะครับผมกันชนหน้าเดิมๆนะครับผมส่วนไฟหน้าด้านนี้นะครับผมโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกพวกนี้เดิมๆไม่มีแตกหักนะครับผมสวยๆเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม อ่า ส่วนรายละเอียดสีด้านข้างของตัวรถนะครับผมข้างคนขับนะครับสวยๆนะครับผมนี่ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานส่วนยางนะครับผมผมเบิกให้ใหม่สี่เส้นนะครับสองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับผมอ่าภายในซุ้มซอกนะครับผมช่วงล่างแน่นนะครับไม่มีปัญหาผมเช็คให้ใหม่หมดนะครับผม อ่าสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าสีด้านข้างสวยๆนะครับผมกระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ออกที่กระจกมองข้างนะครับผมอ่าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสีสวยนะครับผม สองจุดห้า ที ดี ไอ Turbo นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวแคลิเบิลนะครับผมเอาเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับผม อ่า ในส่วนของภายในตัวรถนะครับผมเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเบาะหนังสวยๆนะครับผมด้านหลังนะครับผมเป็นเบาะแท้หนังเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับผมนี่สวยๆนะครับผมอ่าเบาะหนังเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับผมภายในของรถคันนี้นะครับผม นี่เรามาดูนะครับผม เกะคอนโซลด้านหน้านะครับผมเป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผมนี่แอร์แบ็กคู่นะครับผมอ่าสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่า อ่าพวงมาลัย multifunction นะครับผมวิทยุซีดีเดิมโรงงานนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับผม สำหรับคันนี้นะครับรถสวยนะครับผม แอร์ปรับนะครับผมตัวนี้ อ่า เป็นตัวเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับหัวเกียร์ยังสวยๆนะครับผมนี่เกะคอนโซลกลางอ่าสวยๆเลี่ยมๆแบบนี้นะครับผมอ่า เบาะสวยๆไม่มีฉีกขาดนะครับตัวนี้มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับผมของตัวรถนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมผ้าหลังคาสวยๆนะครับผมระบบไฟฟ้าหลังคานะครับผมใช้งานได้ปกติ เบาะรองนั่งด้านหลังนะครับสวยๆตึงๆแบบนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้นะครับผมเดิมโรงงานพนักพิงด้านหลังสวยๆนะครับผม แท้จากโรงงานมีแอร์หลังนะครับตัวนี้คันนี้มีแอร์หลังนะครับผมมีช่องปรับแอร์หลังให้นะครับผม ซุ้มซอกเม็ด น็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผม ผ้าปูพื้นอ่าเป็น หุ้มหนังนะครับผมตัวนี้สะอาดสะอ้านรักษาง่ายนะครับผมนี่สวยๆนะครับผม อ่าน็อตประตูด้านหลังไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อ่ารถรถสวยจริงนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมแผงประตูไม่มีแตกหักนะครับผม พลาสติกบันไดนะครับผมเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าทำการล้างสปาให้สวยๆแบบนี้นะครับผมบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ามาดูที่ส่วนกระบะด้านหลังของตัวรถเม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับผมสำหรับคันนี้สีเงาๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับด้านข้างของตัวรถนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมเป็นตัวแคลิเบิลยกสูงแท้โรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ตัวแคลิเบิลนะครับผมนี่ยางเบิกใหม่สี่เส้นในส่วนเชิงเชสซีนะครับผมแห้งๆนะครับผมไม่มีผุนะครับเชสซีแห้งๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่ายางสวยเลยนะครับเบิกให้ใหม่นะครับผม อ่าทั้งสี่เส้นนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับส่วนในส่วนของยางนะครับผมอ่าใช้งานยาวๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่ะมาต่อที่ด้านหลังของตัวรถนะครับผม ฝาท้ายเดิมๆมีกล้องมองหลังให้นะครับผมนี่สีสวยๆเป็นตัว เอ็น พี สามร้อย Navara นะครับผมตัวนี้มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ เป็นตัวท็อปตัว E นะครับผม อ่าเสริมท้าย ขึ้นลงนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่าเดิมๆเลยนะครับผมอ่ามีริ้วรอยบ้างนะครับผม ในส่วนกระบะของ แม็กเลเนอร์ นะครับผมอ่ามีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม อ่าเป็นของกระบะลายนิสสันแท้เดิมโรงงานนะครับผม อ่าตัวนี้ส่วนเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเสากระบะด้านหลังเดิมๆนะครับผมนี่เดิมๆนะครับผมซุ้มซอกด้านหลังนะครับผมอ่าร่องกระบะด้านหลังสวยๆนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผมนี่ของอ่านิสสันนะครับผมพื้นด้านล่างนะครับผมสวยๆนะครับผมอ่าไม่มีบุบไม่มียุบนะครับผมไม่บรรทุกของหนักนะครับ อ่าในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านข้างฝั่งคนขับนะครับผมอ่าช่วงล่างนะครับผมก่อนนะครับผมช่วงล่างยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับผมช่วงล่างผมเช็คให้ใหม่นะครับผมยางหูโช้คหูเนี่ยพวกนี้ผมเช็คให้ใหม่หมดนะครับผม อ่ายางอะไหล่เรามีให้นะครับผมครบเลยนะครับผมอ่าเชสซีแห้งๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างฝั่งคนขับนะครับผม อ่าสีด้านข้างไฟท้ายนะครับผมไม่มี แตกหักนะครับผมในส่วนของไฟท้ายนะครับผม อ่าเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมสวยๆนะครับผมสีด้านข้างอ่าสวยๆนะครับผมอ่าเลี่ยมเลยนะครับผมอ่าตอนนี้สีเลี่ยมๆนะครับผมเป็นตัวแคลิเบอร์นะครับ อ่า สวยๆนะครับผม อ่าเรามาดูเจสซีนะครับผมด้านคนขับนะครับผมด้านนี้จะสว่างหน่อยนะครับผมแห้งๆเลี่ยมๆนะครับอ่าเจสซีด้านนี้ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม อ่าซื้อไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับผมยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับผมอ่าช่วงล่างผมเช็คให้ใหม่หมดภายในสะอาดสะอ้านเครื่องดีเกียร์ดีน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมอ่ะมาดูที่ด้านคนขับนะครับผม อ่า เรามาดูส่วนของเลขไมล์นะครับผม อ่า พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผมปรับอ่า รับสายขึ้นลงหรือว่าปรับเสียงพวกนี้นะครับผมเชื่อมต่อนะครับผม โทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับผมเป็นตัว Airbag คู่นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม สามารถปรับได้นะครับผม ในส่วนของกุญแจนะครับผมเป็นกุญแจ keyless นะครับมีให้หนึ่งดอกนะครับผมนะกุญแจนะครับผม keyless เรามีหนึ่งดอกนะครับผม อ่าเป็นตัวอ่าปุ่มสตาร์ทนะครับผมนี่เป็น ปุ่มสตาร์ทมือนะครับผมเป็นตัวท็อปของเขานะครับผมมีกล้องมองหลังนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมวิทยุซีดีเดิมโรงงานนะในส่วนของเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผมวิทยุซีดีเดิมโรงงานภายในห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับผมเบาะหนังแท้โรงงานเลยนะครับผมนี่เรามาดูนะครับผม อ่าก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับผมหุ้มหนังแท้ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมพนักพิงด้านหลังสวยๆไม่มีฉีกขาดนะครับผมอ่ารถสวยจริงน็อตซอกน็อตประตูด้านหลังไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม นี่สวยๆนะครับผมนี่พลาสติกบันไดไม่มีแตกหักนะครับผมแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า นี่แผ่นเพจนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเรามาดูรายละเอียดจุดต่อไปนะครับผมตรงนี้คือปุ่มปรับนะครับอ่าหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมอ่าปรับรับแสงนะครับขึ้นลงนะครับตัวนี้ด้านข้างของทริปรีเซ็ตนะครับผมภายในของตัวรถสวยๆนะครับผมอ่ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับผมนี่เดี๋ยวเราลองปรับขึ้นลงดูนะครับผมอ่าขออ่าลอง กดปุ่มสตาร์ทก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำงานของระบบกระจกไฟฟ้ากันนะครับผมอ่ะขึ้นแล้วครับผมอ่ะเรามาปรับกันดูนะครับผม อ่าขึ้นลงปกตินะครับผมซ้ายขวานะครับผมอ่าระบบ กระจกไฟฟ้าของเราขึ้นลงปกตินะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับไฟฟ้านะครับผมขึ้นลงซ้ายขวาปกตินะครับผม กระจกปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างพวกนี้ปรับไฟฟ้านะครับผมขึ้นลงนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้ากิโลนะครับผมสำหรับคันนี้ไมล์แท้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้ เล่มเอกสารพร้อมโอนพี่ๆท่านใดหารถไว้ใช้งานแนะนำเลยนะครับสาวกของนิสสันหรือว่าหารถไว้ใช้งานนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้ราคานี้ถือว่าประหยัดนะครับผม เรามาดูนะครับผมในส่วนด้านหน้าของตัวรถนะครับผม เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมสีบางๆนะครับผม นี่เรามาดู ด้านหน้าของตัวรถนะครับผม อ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมด้านหน้าตัวรถคานหน้านะครับผมเดิมๆนะครับผม อ่าคันหน้าเดิมๆห้องเครื่องสวยๆนะครับผม นี่ อ่าเครื่องดีมากนะครับสำหรับคันนี้น็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม น็อตแก้มนะครับผมไม่เคยถอดนะครับผมน็อตเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าสวยๆนะครับผมนี่ฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่าคิ้วยางพวกนี้ตะเข็บเดิมๆนะครับสติกเกอร์พวกนี้นะครับผมมอกเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับผม นี่ฝากระโปรงด้านหน้าสวยๆนะครับผม อ่าบอกเลยนะครับรถคันนี้เดิมมากห้องเครื่องสวยๆนะครับเครื่องดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม พี่ๆท่านใดหาไว้ใช้งานแนะนำเลยนะครับผมคันนี้รถบ้านมือเดียวสวยจริงนะครับผม อ่าห้องเครื่องแห้งๆนะครับผมไม่มีรอย อ่าน้ำมันพวกนี้กระเซ็นนะครับผมอ่าเครื่องดีมากนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมอ่าห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมติดกับโลตัสกับศูนย์โตโยต้าโชคดีอำเภอเดชอุดมนะครับผมอ่าเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีปี อ่าหกเก้านะครับผมสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของราคานะครับผมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่อ่าอำเภอหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม อย่างเช่นศรีสะเกษอำนาจเจริญนะครับผมสามารถสอบถามหรือว่าแอดไลน์โทรสอบถามได้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมอ่าส่วนเงินดาวน์นะครับผมอยู่ที่ อ่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ส่วนค่างวดนะครับผมอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่พันหกร้อย หรือไม่ถึงไม่ถึง ห้าพัน นะครับผม หกสิบ งวดนะครับผม สามารถสอบถามได้นะครับผม อยู่ที่อำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับผม อ่า สำหรับคันนี้นะครับผมรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผม อ่า รถบ้านสวยจริงนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ